สวัสดีช่วงเช้าค่ะ มาค่ะ มากินอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้มีสลัดอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้กินสลัดค่ะ จะกินมังสวิรัตินะคะ ช่วงเข้าพรรษา ไม่รู้จะกินได้สักกี่วันค่ะ แต่จะกินให้ถึงจนถึงวันเกิดนะคะ มานะคะ วันนี้มีลูกเชอรี่ นี่ค่ะเชอรี่ แล้วก็องุ่นนะคะ มีแตงกวา มีผลไม้เนี่ยชื่อฮะแล้วอะไรเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีไข่ มีแตงนะคะ มีผักสลัด มีข้าวโพด แค่นี้ค่ะ อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ กินแล้วค่ะ มันเป็นสลัดนะคะ รักษาสุขภาพ เป็นวิตามินอย่างดีเลยค่ะ ผลไม้ลูกสีดำเห็นไหมคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แค่มาชวนกินสลัดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะมีคลิปหน้าใหม่ๆ และดีๆให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ